ตอนเด็กๆกันไม่จบเลยใส่หัวเทียมทุกคนมา คือไหม ข้าวตั้งแต่นี่ตัวข้าวลูกจิ๋ว ต้นเปื่อนๆจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะไข่เจียว ถ้ามันเปิดว่า ไข่เจียว
เยี่ยมอืมหอมเลยอะทุกคนเออ อยู่แล้ว
อืมหอมเลยทุกคนเออหอมแล้ว
ไม่เลี้ยงข้าวเลยเหรอ
เออไปติดนี่เลย ไข่เจียว ถ้ามันเปิดว่า ไข่เจียว อยู่ข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกัน ไข่เจียวไข่เจียว ถ้ามันเปิดว่า ไข่เจียว
โดยส่วนตัวจอบใส่หัวหอมนะแต่ว่านะจอบใส่หอมแดงหมากว่าหัวตีเที่ยงจะบ่ายเร็วมากินไข่เจียวกันจ้าข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
มันกินแกงปลานั่นแหละกินแกงปลาแหละคุณมา แกงหลอกโขกับกุ้ง กุ้งกล้องกุ้งหน้ากุ้งหน้ากุ้งกล้อง ต้นเปื่อนๆจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะ
เยี่ยมอืมหอมเลยอะทุกคนเออ อยู่แล้วเยี่ยมอืมหอมเลยอะทุกคนเออ อยู่แล้ว
รอบนี้ก็มาเลี้ยงข้าว ไปประชุมรอบนี้ก็มาเลี้ยงข้าว กลับมากินข้าวที่บ้านจ้ะ
กินข้าวเลยไม่ถือข้าวเลย
อืม ไปประชุมมาคนรอบนี้ก็ไม่เลี้ยงข้าว
กินข้าวเลยไม่ถือข้าวเลย
อืม
เยี่ยมอืมหอมเลยอะทุกคนเออ อยู่แล้ว
อยู่ข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกัน ไข่เจียว
โดยส่วนตัวจอบใส่หัวหอมนะแต่ว่านะจอบใส่หอมแดงหมากว่าหัวตี
หิวมากหิวมาก อืม หิว
เยี่ยม อืมอ้อมเลยอ่ะคุณเออ อยู่แล้ว
แต่ถ้าใช้หัวเตรียมนี่กระเทียมนี่ ก็จะซับแล้วก็เคี่ยวไปในน้ำมัน เคี่ยวไปในน้ำมันแล้วก็ตีไข่ใส่นั่นคือแต่ใส่หัวเทียม อืม
เยี่ยม อืมอ้อมเลยอ่ะคุณเออ อยู่แล้ว
มันกินแกงปลานั่นแหละกินแกงปลาแหละคุณมา แกงหลอกโกกับกุ้ง กุ้งกล้องกุ้งหน้ากุ้งหน้ากุ้งกล้อง มันกินแกงปลานั่นแหละกินแกงปลาแหละคุณมา แกงหลอกโกกับกุ้ง กุ้งกล้องกุ้งหน้ากุ้งหน้ากุ้งกล้อง ต้นเปื่อนๆจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะ
เที่ยงจะบ่ายเร็วมากินไข่เจียวกันจ้าข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
ต้นเปื่อนๆจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะ หิวข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกัน ไข่เจียว
เยี่ยม อืมอ้อมเลยอ่ะคุณเออ อยู่แล้ว
หิวข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกัน ไข่เจียว ไปประชุมมาคนแบบนี้ก็ไม่เหลียงข้าว แต่ถ้าใช้หัวเทียมนี่กระเทียมนี่ ก็จะซับแล้วก็เคี่ยวไปในน้ำมัน เคี่ยวไปในน้ำมันแล้วก็ตีไข่ใส่นั่นคือแต่ใส่หัวเทียม
กินข้าวเลยไม่กินข้าวเลย
อืม ตอนเด็กๆกันไม่จบเลยใส่หัวเทียมทุกคนมา กินไหม ข้าวตั้งแต่นี่เลยข้าวลูกเจียว ไข่เจียว แกงมะละกอกับกุ้ง อืม อืม
โดยส่วนตัวจอบใส่หัวหอมนะแต่ว่านะจอบใส่หอมแดงมากว่าหัวตี
ไข่เจียว ได้มันเปิดว่ะ ไข่เจียวอืม หิว อืม หิว ไปประชุมมาคนหลบนี่ก็ไม่เหลียงข้าว อืม ไข่เจียว ได้มันเปิดว่ะ ไข่เจียว
ไม่เยี่ยมข้าวเลยเหรอ
เออไปติดนี่เลย ไข่เจียว ได้มันเปิดว่ะ ไข่เจียวมันเปิดจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะ
โดยส่วนตัวจอบใส่หัวหอมนะแต่ว่านะจอบใส่หอมแดงมากว่าหัวตี
อืม หิว ไข่เจียว แกงมะละกอกับกุ้ง
กินข้าวเลยไม่ถือข้าวเลย
อืม
เที่ยงจะบ่ายเร็วมากินไข่เจียวกันจ้าข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว
หิวข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกัน ไข่เจียวไข่เจียว ได้มันเปิดว่ะ ไข่เจียว
ไม่เยี่ยมข้าวเลยเหรอ
เออไปติดนี่เลย แต่ถ้าใช้หัวเทียมนี่กระเทียมนี่ ก็จะซับแล้วก็เคี่ยวไปในน้ำมัน เคี่ยวไปในน้ำมันแล้วก็ตีไข่ใส่นั่นคือตาใส่หัวเทียม
เยี่ยม อืมหอมเลยอ่ะคุณเออ อยู่แล้ว
ไม่เยี่ยมข้าวเลยเหรอ
เออไปติดนี่เลย อืม หิว ไข่เจียว ถ้ามันเปิดว่ะ ไข่เจียวมันเปิดจบแบบว่า ใช้หอมแดง หอมแดงขึ้นมาจะซอยลงไปในไข่นะ
ไม่เยี่ยมข้าวเลยเหรอ
เออไปติดนี่เลย
กินข้าวเลยไม่กินข้าวเลย
อืม